คุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนครับที่มาร่วมงานนี้ครับขอบคุณจากใจครับ ก็วันนี้เป็นวันแมวโลกครับ ก็เป็นฤกษ์งามยามดีในการแถลงข่าวคอนเสิร์ต Major Development Present อ่า RAINING Cats and Dogs Concert ครับ ซึ่งคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตที่เป็นครั้งแรกที่ POLYCAT กับ MODERNDOG อ่ามาโชว์เต็มๆร่วมกันครับ แล้วก็จะมีเล่นเพลงใครเพลงมัน แล้วก็จะมีแลกเพลงกันลองคิดกันเล่นๆดูนะครับว่า POLYCAT เล่นเพลงกอดอย่างเมื่อกี้เราก็ตื่นเต้นมากแล้ว แล้วผมก็ดีใจมากที่เล่น
ครับ
ก็จะมีการเล่นอย่างนี้บนเวทีในคอนเซปต์ของเพชรกาวครับ คือสวนสนุกหมาแมวครับ ก็จะมีสนุกแล้วก็น่ารักแน่ๆครับ ส่วนข้างล่างเวทีก็จะเป็นกิจกรรมการกุศลครับ โดยมูลนิธิ The Voice เสียงจากเรา แล้วก็เพจทุนหัวของบ่าวครับที่จะร่วมกันอ่าโปรโมทแคมเปญของหมาจรแมวจรครับอ่าช่วยกันทำบุญเพื่อคุณภาพชีวิตของน้องหมาน้องแมวกันครับ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีอ่า Major Development ครับ เป็นอ่าผู้นำด้านคอนโดเลี้ยงสัตว์ครับ ที่จะมาเป็นอ่าสปอนเซอร์ใจดีของเรา แล้วก็จะพูดเรื่องความสุขที่เท่าเทียมกันระหว่างหมาแมว แล้วก็คนที่อยู่ร่วมกันในคอนโดครับ ครับ ประมาณนี้ครับที่มาคอนเสิร์ตครับ
อย่างโพลีพัทเอ้ย POLYCAT เห็นว่าเป็น
POLYCAT
ตัวแทนของทาสแมว
ใช่ครับ
อ่าค่ะ
ครับผม
ยังไงบ้างครับเรากับแบบแบบความเป็นทาสแมวอะไรอย่างนี้ครับ POLYCAT
ครับผมเราก็จะนำเสนอด้านด้านน้องแมวแล้วกัน
อ่า
ครับผม เราจะเป็นวง synth-pop ครับ เราก็จะเล่นเพลงอ่าของพวกเราด้วย แล้วก็บนเวทีก็มีการเล่นเพลงของ MODERNDOG พวกเรานะครับ ในในด้านของพวกเรา แล้วก็วันนั้นจะมีโชว์พิเศษ
ครับผม
มี arrange ใหม่ มีการเชื่อมเพลงใหม่ๆครับผม
อืม
ครับผม
จริงมันก็เหมาะเจาะบ้างเลยเพราะว่า MODERNDOG เองก็ไม่มีมือเบสใช่ไหม
อ่า MODERNDOG เนี่ยเขาไม่มีมือเบสกับมือกลองเอ้ย
ใช่ไหม ไม่มีมือกลอง
เขาไม่มีมือเบสกับมือคีย์บอร์ด
ไม่ไม่มีมือเบสเราไม่มีมือกลองเราไม่มีมือกลองพอดีมันก็เลยอาจจะมีมีความเหมาะเจาะในการแจมกันอยู่
ใช่ ก็พูดง่ายๆก็คือ POLYCAT กับ MODERNDOG อยู่ด้วยกันเนี่ย สมาชิกครบ
merge กันได้เป๊ะครับ
อ่า ครับผม
อืม
กับการสนับสนุนในครั้งนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับทำไมเลือกที่จะสนับสนุนคอนเสิร์ตในครั้งนี้
จริง ๆ แล้วอย่างที่บอกไว้ตอนในแถลงข่าวนะครับผมว่าตัว Major Development เองเนี่ยเราเป็น Pet Friendly Resident อยู่แล้วที่เราเราค่อนข้างเป็น ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยคือคอนโดที่เลี้ยงสัตว์ได้นะครับเพราะฉะนั้นพอมีอ่า opportunity อย่างเงี้ยมีโอกาสอย่างเงี้ยผมว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีที่ Major จะเข้ามาจอยนะครับแล้วก็อ่าเราจะผลักดันให้สังคมไทยอะครับเป็นสังคมไทยที่มีความรักระหว่างคนและสัตว์นะครับอยู่บนพื้นฐานของอ่าสถานที่อยู่อาศัยที่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข แล้วก็ภายใต้คอนเซปต์ของ Major Development เลยครับสุขเท่าเทียมเราเป็นเบอร์หนึ่งเรื่อง Pet Friendly Resident ครับผม
อือฮึเห็นว่าครั้งนี้ได้นอกจากได้ได้ฟังเสียงเพลงเพราะๆแล้วยังได้บุญด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ถูกต้องครับ อันนี้มาอยากเชิญชวนมาเรียกว่ามาจอยกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าเราส่วนหนึ่งของรายได้เนี่ยเราจะนำไปช่วยสนับสนุนนะครับในส่วนของมูลนิธิ The Voice แล้วก็เพจทูนของบ่าวนะครับทั้งหมาและแมวเลยนะครับผมว่าทีมหมาทีมแมวตอนนี้หยุดอยู่เฉยไม่ได้ละ
อะฮะ
มันต้องมาจอยกันบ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 นเวทีนี้แล้วก็ผมเชื่อว่าครั้งนี้คงเป็นไม่กี่ครั้งหรอกที่จะมีแบบศิลปินระดับชั้นนำ ของประเทศไทยที่เป็นทาสหมาและทาสแมวเนี่ยมาจอยอยู่บนเวทีเดียวกัน แล้วได้บุญด้วย แล้วก็ตอกย้ำความเป็น Pet Friendly Resident ของ Major Development อีกครั้งหนึ่งด้วยครับผมครับ
อืม
ให้ฝาก
ไม่ฝากไหม
ฝากคอนเสิร์ตในครั้งนี้หน่อย
ฝากคอนเสิร์ตหน่อย
ครับผม ให้ให้วงพวกเรา
ได้
ได้ครับ
ฝากคอนเสิร์ตไว้กับทุกคนนะครับผม นอกจากจะมีพวกเรานะครับ มี POLYCAT อ่าโชว์พิเศษ เพลงพิเศษ มี MODERNDOG แน่ๆเขาก็ต้อง ไม่น้อยหน้าเรา
ใช่ครับ
แน่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมหมาหรือทีมแมวนะครับ นอกจากจะ มาแล้วเนี่ยได้สนุกคอนเสิร์ตได้บุญด้วย
อ่า
นะเหมือนกับ
สองต่อสองเด้งเลย
ได้เหมือนกับ ผมว่าเหมือนกับเป็นการแบบแสดงความรักอะไม่ว่ากับคนหรือว่ากับสัตว์เลี้ยงอะไรก็ตามอะครับมันมันเป็นเหมือนกับ ได้แสดงความรักเหมือน อะไรนะความยิ่งใหญ่ที่ที่คุณพูดเมื่อกี้
เออไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าการช่วยชีวิตมนุษย์เอ้ยชีวิตด้วยกันครับ
ใช่ครับผมดังนั้นมากันเยอะๆนะครับฝากเชิญชวนนะครับผม
อืมงานจะมีขึ้นวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงครับ
ครับ งานมีขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า นะครับผม
กันยายน
อ่า ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ
ครับ
อ่าที่
บี ซี ซี Hall
บี ซี ซี Hall ครับผมลาดพร้าวนะครับ
ครับ
แล้วก็เหมือนกับประตูเปิดทุ่มหนึ่งนะครับฝากทุกคนดูเรื่องการเดินทางมาด้วยนะครับ ทุ่มหนึ่งไม่อยากให้พลาดทุกกิจกรรมเลยนะฮะ
โอเค